สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ และวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในเกมขุดดินอีกหนึ่งเกมท่านผู้ชม ซึ่ง <laughs> ผมเนี่ยผ่านเกมขุดดินเนี่ยมาเยอะมากนะฮะ ก็เลยซื้อเกมนี้มาเล่น ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Digging A Hole ท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยเนี่ยก็น่าจะแปลว่าขุดติด น่าจะขุดติดนะ หรือไม่ก็ขุดค้างท่านผู้ชม คือ <laughs> เริ่มกันเลยฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยเซียนมากกับการขุดดิน เราเนี่ยถือสมุดอะไรสักอย่างมา หันไปมองที่บ้าน มี <laughs> รถมาจอด เดินลงมาสุดเท่ฮะ แต่ผม อ๋อ ขีดเส้นวัน แล้ววันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เมื่อกี้นี้ แล้วก็ติดไว้ฮะ แล้วก็ขับรถไป ซึ่งก็เดินมาดูที่นี่ อ๋อ เรามีขายบ้านนะ ที่นี่เนี่ยเราขายถึง 10 เหรียญเหรอ 10 เหรียญหรือ 10,000 เหรียญวะ <laughs> โอ้มีสมบัติด้วยนะ การขุดดินหลังบ้าน นี่ไง ที่นี่เนี่ยมันมีกล่องสมบัติอยู่นะฮะ ในกล่องสมบัติเนี่ยมีทองมากมาย เอาที่นี่นี่หว่า ที่ที่กูอยู่เลยนี่ อ๋อ ต้องขุดดินนะฮะ คืออันนี้ซุปเปอร์ <laughs> คือที่ขุดแบบ super mega โอเค เราเนี่ยซื้อที่ขุดดินมาแล้วเรียบร้อย ถึงเวลาเริ่มขุดดินของเรา ซึ่งผมจะต้องทำยังไงบ้างนี่ คือในบ้านนี้มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ที่นี่เนี่ยมีร้านขายของเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรให้ขาย อ๋อ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการขายของฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยกล่องเก็บของเก็บไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อ๋อ เป็น อ๋อ อัปเกรด เราสามารถอัปเกรด shovel ได้ นี่ไง อัปเกรดกระเป๋าได้ด้วยฮะ อัปเกรดแบตเตอรี่ แล้วก็มี jetpack ด้วยนะ มีแค่นี้เหรอ แล้วก็มีอันอื่นอีกไหม ไม่มีฮะ มีไดนาไมต์ด้วย มี lamp lamp นี่ก็น่าจะเป็นตะเกียงนะฮะ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยไม่น่าจะมีท่านผู้ชม โอเค อันนี้คือสมุดเรียนรู้ อ๋อ นี่เป็น save เกมนะ โอเค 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 เราเนี่ยมาเริ่มขุดกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมี shovel อันเล็กๆอยู่1อัน ซึ่งน่าจะขุดตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะใช่ ตรงนี้เนี่ยมีกากบาทอยู่ ซึ่งทางอื่นเนี่ย <laughs> มีอะไรบ้าง ขอสำรวจก่อน คือไม่น่าจะมีอะไรนะ ในบ้านนี้ บ้านนี้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าได้ท่านผู้ชม คือน่าจะต้องขุดอย่างเดียวนะ โอเค ขุดลงไป โอ้โห ขุดได้แค่นี้ <laughs> ขุดได้แค่นี้เองเหรอ โอเค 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 คือผมไม่มีเงิน อ๋อ ผมได้หินมา1ก้อนฮะ คือต้องขุดลงไปเรื่อยๆใช่ไหม เก็บหินก่อนท่านผู้ชม คือเราเนี่ยสามารถขายหินได้ใช่ไหม ผมเนี่ยจะต้องเก็บหินไปอัปเกรด shovel ฮะ ค่อยๆขุดลงไป คือหลุม <laughs> คือผม อ๋อ กระเป๋าเต็มแล้วฮะ เอาของไปขายก่อนตอนนี้ คือผมเก็บจนกระเป๋าเต็มแล้ว โอเค โอ้ หินก้อนละ1บาท 1เหรียญท่านผู้ชม เอาขายไป ขายไป คือเราเนี่ยจะได้เก็บเงินมาอัปเกรดในส่วนของ shovel ของเรานะฮะ ซึ่งก็มาขุดตรงนี้กันต่อ คือขุดได้ทีละนิดเดียวเลย <laughs> อยากไปอัปเกรด shovel แล้วอ่ะ ขุดลงไปฮะ ขุดตรงนี้ลงไป ขุดตรงนี้ลงไปได้แล้วฮะ แล้วก็มา เริ่มค่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆ ขุดตรงนี้ด้วย แบตเตอรี่ low คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราเนี่ยจะต้องเอาพลั่วไปชาร์จแบตด้วยเหรอ มันเป็นพลั่วไฟฟ้าท่านผู้ชมอันเนี้ย คือกดค้างไม่ได้นะ ต้องกดแบบ คือคลิกย้ำๆท่านผู้ชม คือแล้วคือแบบแบตเตอรี่จะหมดแล้วอะ คือเอาพลั่วไปชาร์จแบตก่อน น่าจะชาร์จตรงนี้ คิดว่าน่าจะใช่ ใช่ไหม อ๋อ นี่ไงชาร์จแบตเตอรี่ฮะ เสีย2เหรียญ โอเค ยังไงมันก็ต้องชาร์จอะท่านผู้ชม เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่ฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยไม่น่าจะขุดดินได้นะ ขุดลงไปเรื่อยๆ คือตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นหลุมแล้ว เราเนี่ยกำลังขุดลงไป ขุดเพื่อหาของมีค่า ขุดรอบๆด้วย เอ้ย หิน ของมีค่า อันนี้คือแบบว่า คือเงินคือทองอะ <chuckles> คือมันต้องขุดลงไปลึกขนาดไหนนี่ ผมถึงจะสามารถได้ เอ้ย ข้างล่างคืออะไรอะ อ๋อ ไอรอนท่านผู้ชม เหมือนว่าพอแบตเตอรี่ของเราหมดเนี่ย เหมือนว่าเราจะแพ้ท่านผู้ชม คือเลือดของเราเนี่ยลดด้วยนะ แล้วก็ <chuckles> ของในตัวเนี่ยหายไปหมดเลย คือผมซวยแล้วฮะ คือทำไงดีอะ ไม่มีแบตเตอรี่ด้วยตอนนี้ ต้องรีบฮะ ต้องรีบ คือตอนนี้แบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดฮะ แล้วก็ของเนี่ยไม่มีด้วยท่านผู้ชม อุ๊ย ได้ถ่านมา ได้ถ่านมา เอาถ่านไปขายก่อน <chuckles> ไม่งั้นเนี่ยเราซวยแน่ อุ๊ย ถ่านก้อนละ2เหรียญฮะ ขายไปแล้วก็เอาเงินเนี่ยมา เพิ่มแบตเตอรี่ให้เต็มฮะ แล้วก็มาขุดหาของกันต่อ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยบอกได้เลยว่ายากอยู่นะ คือต้องมาหาหินก้อนหินเล็กๆท่านผู้ชม เพื่อเอาไปขาย เติมแบตเตอรี่ก่อน ขุดลงไปเรื่อยๆฮะ ตรงนี้มีอะไรปะ ไม่น่าจะมีนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นหลุมแล้วนะ <chuckles> มันเริ่มเป็นหลุมลงไปเรื่อยๆแล้ว โอเค ลงไปฮะ ลงไป ตรงนี้ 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 คือต้องค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะ และเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของผมเนี่ยก็จะหมดอีกแล้วท่านผู้ชม คือขุดอีกนิดนึงแล้วกันนะ <chuckles> คือต้องเอาไปเติมนะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยแบตเตอรี่ให้หมดเนี่ยมันจะเสียเลือดด้วยท่านผู้ชม และคือของที่เราขุดมาได้เนี่ยมันก็จะไม่ได้นะ คือต้องเอามาขายก่อนแล้วก็เอามาเติมแบตเตอรี่ฮะ โอเค แล้วก็ตอนนี้มีเงินเหลืออยู่ประมาณ2เหรียญท่านผู้ชม คือต้องขุดหาถ่านให้ได้ ถ่านเนี่ยมันก้อนละ2เหรียญเลยนะ เหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอแร่อะไรสักอย่างท่านผู้ชม อันนี้ อ๋อ เป็นถ่านนะ มีอะไรอีกไหม โอ้ แบตเตอรี่เตือนอีกแล้ว อ๋อ <chuckles> เตือนไวมากอะ คือจะหมดอีกแล้วอะ เอ้ย อันนี้ใช่ปะ อันนี้เหมือนจะใช่ท่านผู้ชม อันนี้ โอเค เป็นแร่ถ่านฮะ แล้วก็ อ๋อ กระเป๋าเต็มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวกลับก่อน เอาติด เดี๋ยวผมเนี่ยกลับเอาของมาขายก่อนท่านผู้ชม แล้วก็เติมพลังงานด้วย คือตอนนี้เนี่ย อุ๊ย ได้5เหรียญเลยนะ คือผมเนี่ยสามารถอัปเกรดพลั่วได้แล้วฮะ แล้วก็ขอเติมไอ้นี่ก่อน เหลืออยู่5เหรียญท่านผู้ชม อัปเกรดพลั่วไปก่อน โอเค ตอนนี้เนี่ยพลั่วของเราเนี่ยขุดได้น่าจะดีขึ้น คิดว่าน่าจะขุดได้ดีขึ้นนะ <chuckles> ขุดได้แบบว่าไกลขึ้นนั่นเอง เอ้ย ตรงนี้มีแร่อยู่ เก็บมา เก็บมา โอเค แร่ถ่านนะ 2เหรียญเลยนะ แร่ถ่าน เราก็เริ่มลงเป็นหลุมแล้วฮะ อันนี้แร่ถ่านมาอีกได้4เหรียญแล้ว คือมีอีกไหมตรงนี้ มีอีกไหม คือแบตเตอรี่อย่าเพิ่งหมดนะ ขอขุดลงไปก่อน ผมมาอัปเกรดในส่วนของกระเป๋าเพิ่มหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม นี่ไง คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้ถึง6สล็อตแล้วนะ คือน่าจะทำให้เราเนี่ยหาของได้รวยขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวขุดข้างบนไว้ก่อนนะ <chuckles> เป็นทางเป็นทางเป็นทางโอเคเป็นทางขึ้นเป็นทางขึ้นนี่กำลังดีกำลังดีคือทำทางขึ้นเอาไว้ด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้ แล้วก็ขุดลงไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยอะไรอะไรอันนี้แร่อุ๊ย iron คือมีอะไรอีกไหมตรงนี้ตรงนี้ขุดไปเรื่อยๆครับ คืออย่าเพิ่งขุดลึกมากไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้ เอาตรงนี้ก่อนเฮ้ยแบตเตอรี่ low อีกแล้ว แร่ยังได้ไม่เยอะเลย คือได้มาไม่กี่ก้อนเองอะตรงนี้มีไหมเฮ้ยตรงนี้มีแร่ถ่านครับ คือแบตเตอรี่จะหมดต้องกลับไปเติมก่อนท่านผู้ชมไม่ได้การ คือขึ้น <chuckles> ขึ้นยากมากอันเนี้ยอุ๊ยเราเนี่ยได้9เหรียญเลยท่านผู้ชมมาๆๆขายไป <chuckles> ขายไปแล้วก็ซื้อของต่อครับ ซึ่งอัปเกรดในส่วนของไอ้นี่ก่อน แบตเตอรี่ครับแล้วก็แบตเตอรี่อีกอันหนึ่งโอเค คือตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยถึกมากขึ้นท่านผู้ชมแล้วก็เลือดของเราเนี่ยยังเหลือเกินครึ่งหลอดอยู่เลยนะ คือต้องอัปเลือดด้วย ยังไม่ได้เติมเลือดเลยเพราะว่าเรายังขุดไม่ได้ลึกมากท่านผู้ชมเฮ้ยมีหินเก็บมาครับหินนี่ก้อนละบาท เอาไว้ไปขายได้อยู่เฮ้ยมีหินอีกอันหนึ่ง <chuckles> 3บาทแล้ว3บาทแล้ว แล้วก็ขุดลงไปเรื่อยๆ คือเอาของไปขายเนี่ยบ่อยมากเพราะว่ากระเป๋าของเราเนี่ยมันเล็กมากท่านผู้ชมคือขึ้นยากจัด <chuckles> ขึ้นยากมากเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำทางขึ้นแล้วก่อนอื่นเนี่ยขอเอาของมาขายก่อนนะ ขายของอุ๊ยนี่11เหรียญ Oh my god รวยแล้วรวยแล้วตอนนี้ แล้วก็ เพิ่มแบตเตอรี่ครับมี Jetpack ด้วยเหรอ Jetpack อ๋อกด Space bar เพิ่ม Jetpack ครับ อ๋อนี่ไงโอเคเรามี Jetpack แล้ว อ๋อ Jetpack เนี่ยมันใช้พลังงานด้วยนะ คือต้องอัปเกรดพลังงานโอเคแล้วก็ขุดถ่านมาก่อนท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยได้4เหรียญแล้ว เฮ้ยอันนี้ถ่านโอเคได้6เหรียญครับ ซึ่งต้องลงมาเรื่อยๆอันนี้อุ๊ยได้8เหรียญ คือน่าจะได้10เหรียญนะถ้าเจอเฮ้ยถ่าน10เหรียญท่านผู้ชม คือน่าจะเก็บได้อีกอันหนึ่งนะจะได้เอาของไปขาย ท่านผู้ชมเหมือนว่าเครื่องสแกนเนี่ยมันจะเจออะไรสักอย่างตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า เหมือนว่าจะเป็นตรงนี้อะตรงเนี้ยตรงเนี้ยอืมๆๆๆเนี่ยๆๆๆแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยใช่เปล่าอันนี้เปล่าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวๆๆๆเครื่องสแกนเจออะไรอะน่าจะทางนี้นะ เครื่องสแกนเจออะไรวะ <chuckles> คือต้องขุดลงไปก่อนขุดลงไปก่อนอาโอเคๆ น่าจะทางนี้ใช่ไหมอาโอเคทางนี้ทางนี้ ทางนี้ แร่เหรออันนี้เหรอ iron ไม่ใช่เหรอ คือเครื่องสแกนเจออะไรอะเดี๋ยวผมรีบขุดก่อน แบตเตอรี่ low อีกแล้วโอเคๆแล้วก็ขุดลงมาทางนี้ครับ โอ้โฮคือตรงผมต้องเอาของไปขายก่อนไม่งั้นเนี่ย เราน่าจะมีแบตเตอรี่ไม่พอท่านผู้ชม คือเมื่อกี้เนี่ยเครื่องสแกนเจออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอมาเช็กก่อนเอาของมาขายครับแล้วก็เติมแบตเตอรี่ไปสักหน่อย อะโอเคชาร์จแบตเตอรี่ครับแล้วก็ลงไปกันใหม่เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นสมบัติที่ทางบ้านเนี่ยตามหาใช่ไหมทางนี้ทางนี้ เฮ้ยใช่เปล่าอะไรอะ Money 22 บาท Oh my god โอ้รู้สึกรวย <chuckles> <laughs> ได้มาตั้ง22บาทท่านผู้ชมโอเคคุยกันต่อฮะซึ่งทางนี้เนี่ยมีอะไรไหมไม่มีอะไร มีถ่าน คือหาของมีค่าก่อนเอ้ยอันนี้มีถ่านอีกฮะ อันนี้แร่อะไรเนี่ยเหมือนว่าจะเจอแร่อะไรอะไรอะ อะไรอะอันนี้อะไรอะ เดี๋ยวมันคืออะไรเป็นถ้ำเหรอ เดี๋ยวอันนี้หินอันนี้หินเดี๋ยวขอเปิดรูก่อน <laughs> เดี๋ยวลงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ขอกลับขึ้นไปนี่ก่อนชาร์จแบตเตอรี่ คือเมื่อกี้เนี่ยเจอรูแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้เนี่ยเป็นรูอะไร ขอขายก่อนนะ30เหรียญแล้วก็เติมแบตเตอรี่ไป โอเคเพิ่มเลือดด้วย1เหรียญ แล้วก็ไปเลยฮะลงรูเมื่อกี้นี้เมื่อกี้เนี่ยรูอะไรเนี่ยคือสงสัยเลย คือลงไปเนี่ยจะลงไหม โอเคใจเย็นๆนะตัวฉัน เอาประมาณตรงนี้โอเคน่าจะลงได้แล้วนะคิดว่าลงได้หรือยัง คือติดอะไรอยู่นี่ คือผมติดอะไร <laughs> โอเคเอ้ย อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นถ้ำรูหนอนท่านผู้ชมคือเดี๋ยวเปิดรูกว้างกว่านี้ก่อน โอเค คือน่าจะมีของมีค่านะในนี้มีไหมมี iron ฮะอันนี้ copper คือมีแร่เยอะมากในนี้เดี๋ยวเปิดรู <laughs> เปิดรูให้มันกว้างกว่านี้ก่อนเราเดินไม่ได้ เปิดรูตรงนี้โอเคเปิดรูตรงนี้ น่าจะเดินได้แล้ว คือมันมีแร่ที่แบบว่าผุดอยู่ตามทางอะท่านผู้ชมเราสามารถแบบเอาไปจิ้มเก็บได้ง่ายขึ้นนะฮะไม่ต้องเสียพลังงานไปแบบฟรีๆ โอ๊ยตรงนี้ ก็ยังมีทางไปอีกเหรอโอเคเดี๋ยวเปิดรูตรงนี้ไปก่อนเปิดรูตรงนี้ คือเราต้อง save พลังงานด้วยไง ไม่งั้นเนี่ยโอ้โฮมันมืดมันมืด มันมืดมันมืด <laughs> มันมืดเกินไปผมอาจจะต้องไปซื้อตะเกียงท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยมันมืดมากเลยนะเดี๋ยวเปิดทางตรงนี้ไป คือมันจะได้เดินกลับขึ้นมาง่ายๆไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามองทางข้างบนไม่เห็นครับ แล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนเพื่อไปซื้อตะเกียง ไม่งั้นเนี่ยเรามองอะไรไม่เห็นจริงๆท่านผู้ชมแล้วก็ขายของไปก่อน อุ๊ย82เหรียญ Oh my god คือผมอัปเกรดนี่แล้วก็ไปซื้อในส่วนของตะเกียง1อันแล้วก็ขาดตังค์ <laughs> ขาดตังค์อีก1บาทก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนว่าจะเห็นหินอยู่นะอันนี้นี่ๆๆโอเคเก็บมา2หินครับเพื่อเอาไปขายเงินจะได้ครบ100มาผมมาอัปเกรดในส่วนของ กระเป๋าก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเพราะว่าด้านล่างเมื่อกี้เนี่ยแร่มันเยอะอยู่นะแร่มันติดอยู่ตามทาง ซึ่งลงไปมุมนี้ ค่อยๆลงไปครับ โอเคมุมนี้แล้วก็อ๋อตรงนี้เนี่ยมืดมากเดี๋ยวเอาตะเกียงมา ติดตรงนี้โอเค ส่องสว่างเห็นชัดขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็เก็บแร่ไปเลย คือเก็บได้ง่ายขึ้นใช่ไหม แล้วก็โอ๊ยอะไรอะแร่อะไรอะ เหมือนจะเห็นแร่อะไรสักอย่างนี่ๆๆๆๆอะไรอะ Silver ท่านผู้ชม Oh my god ได้ Silver มาแล้วเราน่าจะรวยขึ้น คือถ้ำมีแค่นี้เหรอเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้อีกท่านผู้ชมแล้วก็มาเก็บตรงนี้เก็บไปตามปากถ้ำ <laughs> คือไม่ต้องขุดเองไงมันมีเกาะอยู่ตามผนัง คือตรงนี้มีไหม ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะไม่มีแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเจาะตรงนี้ไปก่อน อ๋อมีขุดอยู่ตามดินโอเค แล้วก็นี่ๆๆๆ copper ครับ ซึ่งตรงนี้โอ๊ยนี่ๆๆๆโอเค คือตอนนี้เนี่ยรูหนอนน่าจะเต็มหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ากระเป๋าของผมเนี่ยจะเต็มแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาของไปขายกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ซึ่งน่าจะได้รวยขึ้นนะ Silver เนี่ยขายได้เท่าไรสงสัยมากเลย Silver โอ้โฮ My God Silver เนี่ยขายได้20เหรียญท่านผู้ชม Copper เนี่ยโอ้โฮอันละ10เหรียญ รวยได้135เหรียญ <chuckles> รวยมากเดี๋ยวอัปเกรดของไปสักหน่อย อัปเกรดในส่วนของแบตเตอรี่ไปแล้วกันนะโอเคตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เริ่มเยอะแล้วครับคือตอนนี้เนี่ยเราน่าจะขุดลงไปลึกพอสมควรแล้วท่านผู้ชมคือลึกมากนะครับคือมันน่าจะต้องใช้ไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมแล้วก็ต้องอัปเกรดพลั่วเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ